โรงเรียนทุ่งโพนาอุดมวิทยา เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนายสมเพชรภูเพ็งใจ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีเขตบริการ2หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านทุ่งโพ และบ้านนาอุดม มีโรงเรียนมาเรียนรวม คือ โรงเรียนบ้านวังโปร่ง ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โรงเรียนทุ่งโพนาอุดมวิทยา มีนักเรียน 159 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน โรงเรียนทุ่งโพนาอุดมวิทยา มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ เห็นอย่างชัดเจน บริเวณหน้าโรงเรียนมีพุทธสถานให้ทุกคนได้กราบไหว้ ห้องผู้บริหารโรงเรียน ห้องเรียน มีพระพุทธรูปประดิษฐาน มีป้ายสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทุกห้อง เพื่อให้ครูและนักเรียนได้กราบไหว้ทุกวัน โรงเรียนมีลานธรรม เพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม ปฏิบัติธรรมทุกวันพระ และวันสำคัญทางศาสนา ทุกวันพระครูและนักเรียนมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ และมีพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมด้วย โรงเรียนของเรามีป้ายพุทธสุภาษิต คติสอนใจ ไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ ตามหน้าอาคารเรียน โรงเรียนของเรามีป้ายนิเทศ รณรงค์งดดื่มสุราของมึนเมาและสิ่งเสพติด ตามโครงการโรงเรียนสีขาว โรงเรียนมีความสะอาด สงบ ร่มรื่น นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการรักษาดูแลความสะอาด โรงเรียนทุ่งโพนาอุดมวิทยาได้รับรางวัลประกวดการบรรยายธรรม ส่งเสริมกิจกรรมพระพุทธศาสนาในเทศกาลวันมาฆบูชา โครงการพัฒนานวัตกรรม ด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความเป็นอัตลักษณ์ของวิถีพุทธสู่ศตวรรษใหม่ ผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าสอบธรรมศึกษา และสอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีเป็นอย่างน้อย โรงเรียนทุ่งโพนาอุดมวิทยา ได้นำอัตลักษณ์ 29 ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำมาเป็นตัวชี้วัดในการดำเนินกิจกรรม นักเรียนได้ปฏิบัติตนอย่างภูมิใจ เต็มใจ จนเกิดเป็นวิถีชีวิต รักษาศีลห้าทำให้เกิด ศีล สมาธิ ปัญญา นักเรียนเป็นคนดี มีศีลธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของครอบครัว โรงเรียน สังคม ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสืบไป ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนทุ่งโพนาอุดมวิทยา ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมิน โครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 มาณโอกาสนี้ กราบขอบพระคุณค่ะ